ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง AVR Motor วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความหรูหรา และนวัตกรรมขั้นสูง ในโลกของรถบ้านสุดพรีเมียมจากค่าย Mercedes กับรุ่น Mercedes Luxury Motorhome Camper Van 2026 ที่รวมทุกความสะดวกสบาย ความแรง และเทคโนโลยีระดับโลกไว้ในคันเดียว รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่รักการเดินทางแบบเหนือระดับ Mercedes Camper Van 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่สง่างามและทันสมัย โครงสร้างตัวถังแบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิง เส้นสายภายนอกเรียบหรู โดยไฟหน้า LED แบบ Matrix กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นบนท้องถนน ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตร ให้พลังสูงสุดถึง 260 แรงม้า และแรงบิดที่นุ่มนวลต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีรุ่น Hybrid Mild System ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และลดมลพิษทางอากาศ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 25 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถบ้านขนาดใหญ่ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9G Tronic ของ Mercedes ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดพลังงาน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ช่วยให้สามารถขับบนทุกพื้นผิวได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นถนนภูเขา ทะเลทราย หรือพื้นถนนเปียกลื่น ระบบการสะเทือนแบบอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงตลอดเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ Camper Van 2026 คือจุดเด่นที่ทำให้หลายคนต้องหลงรัก พื้นที่ภายในตกแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ไม้แท้ และไฟ LED Ambience ปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ มีโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเป็นเตียงนอน โต๊ะรับประทานอาหาร ครัวขนาดเล็กที่ครบด้วยเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ และตู้เย็น ระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ ช่วยให้ห้องเย็นสบายทุกสภาพอากาศ พร้อมหน้าต่างพาโนรามาที่เปิดมุมมองให้เห็นวิวสวยรอบตัว ห้องขับขี่ติดตั้งระบบ Infotainment แบบ MBUX พร้อมจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับคำสั่งเสียง และระบบนำทาง GPS เบาะนั่งคนขับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับได้หลายระดับ มีระบบ Cruise Control อัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ห้องนอนส่วนท้ายตกแต่งด้วยเตียงขนาดใหญ่ มีระบบไฟอัตโนมัติ และพื้นที่เก็บของซ่อนอยู่ ห้องน้ำในตัวพร้อมฝักบัว เครื่องล้างหน้า และระบบน้ำอัจฉริยะ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลแบบไม่ต้องพึ่งโรงแรม ด้านความปลอดภัย Mercedes ยังคงมาตรฐานสูงสุด มีระบบควบคุมการทรงตัวอิสระ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบตรวจจับแรงดันลมยาง แล้วระบบช่วยควบคุมระยะห่างอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด Mercedes Luxury Motorhome Camper Van 2026 เปิดราคาประมาณ 260,000 ถึง 350,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อย พร้อมเปิดจำหน่ายในตลาดหลักทั่วโลก ทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น และตะวันออกกลาง เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการความอิสระ ความหรูหรา และเทคโนโลยีระดับโลกในหนึ่งเดียว นี่คือสุดยอดรถบ้านแห่งอนาคตจาก Mercedes ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา ประสิทธิภาพ และนวัตกรรมได้อย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถสำหรับการเดินทางแบบมีระดับ รถคันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณที่รับชมวิดีโอรีวิวนี้จาก AVR Motor หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดรถหรูรุ่นใหม่ และเทรนด์ยานยนต์แห่งอนาคต